สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผม Red เดินเข้าป่านะวันนี้ผมก็ได้มากับเพื่อนผมนะครับผม
สวัสดีครับผมเบสคนเดินป่านะครับ
นี่นะครับผม
สวัสดีครับ ผมติวตามล่าสิ่งลี้ลับนะครับ
วันนี้เราทั้งสามนะครับก็ได้กลับมายังบ้านผีปอบนะครับ เราเนี่ยคิดว่าจะไม่มาบ้านปอบกันแล้วนะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยได้ยินข่าวสารมานะครับว่ายายแกเนี่ยไปอาละวาดนะครับกัดคน ไปกัดคนนะแต่ผมยังไม่ confirm นะครับว่าเป็นยายปอบหรือเปล่าแต่ว่าไอคนที่โดนกัดเนี่ยตอนนี้เจ็บหนักเลยนะครับพี่ๆครับนะก็จะเป็นชาวบ้านแถว ละแวกนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามายังทางเข้าของ บ้านผีปอบแล้วนะ นี่เลยครับพี่ๆครับส่องไม่ค่อยถูก ไปตอนนี้ดูเหมือนฝนจะตกแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็เข้าไปด้านในกันเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับผมไป ครับพี่ๆครับนี่ก็จะเป็นทางเข้าของบ้านยายปอบนะครับผม เราเนี่ย ไม่ได้เอาอาวุธมานะเพราะว่า ยายปอบเนี่ย เราจะไม่ทำร้ายเขานะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยกลัวว่าเขามากัดแล้วเราพลั้งไปทำเขาอย่างเงี้ยเราไม่มั่นใจว่าเขาเนี่ยเป็น คนหรือว่าเป็นปอบนะครับอาจจะอันตรายต่อเรานะเบนนะ
ใช่ครับผม
ว่าเราอาจจะไปโดน คดีนะครับผมนะเราจะไม่ทำร้ายเขาดังนั้นเราจะใช้วิธีหนีเอาเนาะ ก็คือวิธีคือการ ถอยตั้งหลักเอานะครับ
ถอยตั้งหลักเอานะเราจะไม่เข้าไปทำร้ายก่อนนะ
ใช่
แต่เราต้องดูก่อนนะว่ามันเนี่ยจะมาทำร้ายเราเปล่านะครับ
สถานที่ตรงนี้ก็จะติดป่าเลยนะครับผมป่าค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรเลยนะไอเบส
ใช่ใช่
คือตอนเช้าเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผม มา มึง เตรียมตัวเผชิญกับความน่ากลัวได้เลยนะครับผม ไอเบสเอาไงดีวะกูยังกลัวเลย แต่แม่งจำใจต้องมามันไปกัดคนอย่างนั้นอะ
อย่าง เพราะเราได้ข่าวว่ามันทำร้ายคนนะ
โอ้โหพี่ๆครับมองระยะไกลกันดิ อย่างหลอนเลยพี่ๆครับ คนที่ไม่เคยมานี่ผมบอกได้เลยนะครับกลัวไส้แตกกันเลย
บ้านปอบนี้ผมก็ไม่ได้มานานแล้ว
ตัวอะไรวิ่งมาไอเบส
ใช่เปล่า
กูได้ยินเสียงหญ้าแบบฟุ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 บตรงนั้นอะ หรือกูคิดไปเองวะ
อาจจะเป็นพวกหนูวิ่งอะไรเงี้ยสัตว์ป่า
เหรอ
เฮ้ย
มึงกูบอกแล้วไง
ไม่ใช่แล้วดังตรงนี้เองนะ
เมื่อกี้กูได้ยินตรงนู้น
แล้วมันมาดังอะไรตรงนี้
มึงนึกเอาอีกแล้วไง
เฮ้ย
ไป เข้าไปลุยเลย มันตัวอะไรวะออกมาดิ ฮะ ตัวอะไรอ่ะ
เหมือนหนูอ่ะ
ใช่เหรอ
เออได้ยินเสียงอยู่
หนูก็หนูวะแต่เมื่อกี้กูเห็นแบบทำไมโพรงหญ้ามันดิ้นตุบตับตุบตับอย่างนั้นวะ หนูตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหครับพี่ๆครับ ตอนนี้เดินมาเจอกับ ศาลนะครับผมศาลตายายหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูดิพี่ๆครับโคตรหลอนนะเอาจริง แล้วแบบ
เสียง
บ้านยายปอบแบบติดกอไผ่นะฟิว
ขวดเหล้า
ดูดิติดกอไผ่แล้วมันมีเสียงกอไผ่ร้องแบบดังอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ แบบเพิ่ม
เพิ่มความหลอน
ใช่แบบทวีคูณอ่ะ ไอเบสมึงเป็นไร ฮะมึงเป็นไร
เป็นไร
เหมือนคนมองเลย
ใช่เหรอ มึงอย่าพูดให้กูกลัวนะ เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โหเราเข้ามาปุ๊บลมแรงมากเลยนะครับผม
ใช่ซึ่งตอนเราเข้ามาแรกๆเนี่ยไม่มีลมเลยนะพี่
เออนั่นดิ ตอนนี้เนี่ยพี่ๆครับดูดิ โอ้โห ลมแรงเหลือเกินครับผม
ไปเด็ ลุย
ไป เดินพร้อมกันนะเพื่อน ให้กูเข้าไปคนเดียวกูก็
ไปลุย
ยังกลัวอยู่นะเพราะว่ากูได้ยินข่าวชาวบ้านโดนกัดอ่ะ
อืม เขาปุ๊บคือเราเนี่ยมาพิสูจน์กันเลยอะ
นี่นะครับพี่ๆครับ
มาดูว่ามันเป็นอย่างที่ชาวบ้านเนี่ยร่ำลือกันหรือเปล่า
ศาลตายายนะครับผม
หรือว่าสารตายาย
ต้องยกมือไหว้ก่อนนะครับผมนะนั่นแหละ นี่นะครับพี่ๆตรงนี้จะมีหินนะครับผม เป็นแบบ เขาเอาไว้จุดเทียนนะครับผมนะ แล้วก็ข้างในจะมี
ตั้งดอก
ตายายอยู่ด้านในนะครับผม
ไม้ล้ม
ตัวอะไรวะ มันดังหลายรอบแล้วนะไอเบส
ไป เราเข้าไปบ้านต่อไป
ไปแล้ว แป๊บนึงนะ ฟังเสียงก่อน ไปกันต่อครับทุกคน โอ้โห มาสามคนเนี่ยไม่ใช่ไม่กลัวนะก็ยังกลัวกลัวกันอยู่นะ ถ้าแบบเป็นดวงวิญญาณอะไรอย่างงี้ก็ยังพอรับมือได้นะครับแต่นี่มันไม่ใช่ไง เป็นตัวเป็นตนเลยนะครับพี่ๆครับ มึงไอเบส โคตรน่ากลัวเลย กูไม่ได้มานาน
อืม
บอกได้เลยนะครับว่าหลอนมากครับ มีเสียงกอไผ่แบบดัง โอ้ยฝนตกไว้เบส
ฝนปล่อยๆนะ
ไปขึ้นไปด้านบนกันปะล่ะ
ไปขึ้นไปดู
เฮ้ยฝนตกว่ะฝนตกนี่เราต้องนอนกันตรงนี้แน่แหละ มีดใครวะเนี่ยกูเจอหลายรอบแล้ว
นี่ใครอ่ะ
มามาหายหายมามาหายหาย แต่อย่าเอากลับของเขานะ
เออ
เก็บไว้เนี่ยแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไว้ใช้ในคืนนี้ก่อน
มีใครอ่ะ
ก็กลัวพังมือว่ะกลัวมึงพังมือไปทำร้ายเขาอะดิ เก็บไว้ก่อนเปล่า
หืม
ไม่ใช่ยายปอบแกควักมีดเอามาทำร้ายเราไม่เอานะ มึงถือไว้ก่อนดีกว่าอย่างนั้นนะ เนาะ
ป้องกันตัวใช่ไหม
นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับก็ได้ขึ้นมายังบ้านปอบแล้วนะ นี่เลย หลอนมากครับผม ไปขึ้นไปด้านในไปละ
กายนี่โดนหลอนสุดๆนะ
หลอนจริงเพื่อนหลอนจริงน่ากลัวว่ะ ปะ นี่นะครับหิ้งพระนะครับผม วันนั้นเนี่ยผมมาช่วงเช้าคนเดียวผมไม่เจออะไรเลยแต่พี่ใหญ่มาเนี่ยพี่ใหญ่เจอไง เจอเป็นปอบเลยอะยายปอบเลยอะแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่าอะไรนะ แต่วันนั้นผมมานั่งกินคนเดียวผมไม่เจอไงผมก็นึกว่าแกไม่อยู่ละ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เบส เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
มึงตัวอะไรวะ มึงตัวอะไรเมื่อกี้ ไวชิบหายเลย
เมื่อกี้มองไม่ทันนะ
อะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นคนเหรอ
เมื่อกี้กูเจออยู่ตรงนั้น เอาสังกะสีสังกะสีมึงดังนี่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
ไอ้พี่ ผมเมื่อกี้มองไม่ทันเลยเมื่อกี้มันวิ่งไปทางไหนวะ
กูเห็นเมื่อกี้วิ่งเข้าไปในป่านะเพื่อน มันเข้าไปในโอ่งหรือเปล่าวะ
อ่องแตกแล้วนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ ทำอ่องแตกเนี่ย
โอ่งระเบิดครับทุกคน
ปอบน่าจะตัวใหญ่นะมั้ง
มึงคิดอะไรเนี่ย ฮะมึงคิดอะไรเนี่ยเบ็ด ฮะ
เมื่อกี้มันเห็นวิ่งมาทางนี้ใช่ไหม
มันวิ่งได้ไงวะไอ้ติว มึงดูป่าที่มันวิ่งได้ไงวะไม่กลัวแบบ ตอมงตอไม้แทงขามันเลยหรือไง
เออดิ
เฮ้ยมึงจะให้กูเข้าไปในป่าลึกอีกเหรอ
หาดูดีนะ
ไอติวมึงจะเข้าไปกันเหรอเพื่อน
จะดีหรอวะทำกันอ่ะ
กูว่าเข้าไปแม่งกูกลัวว่ะเพื่อน แม่งมันใช่คนเหรอ มึงวิ่งที่มืดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ มันก็คือแบบ เป็นยอดมนุษย์เหรอหรือว่ายังไง ไปเข้าไปด้านในอีกสักหน่อยปะล่ะ ด้านในเนี่ยมันเหมือนว่า มีไม้กางเขนปะวะ กูเจอเหมือนไม้กางเขนอะใช่ปะ
ไหนวะ
พวกมึงเห็นกันปะ เนี่ย เหมือนไม้กางเขนอะ
ไม้กางเขนอะไรวะ
เขามาทำอะไรตรงนี้วะ
ไม่รู้ดิเหมือนมีคนมาทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง
เฮ้ย มาตรงเขนดู
เจออยู่สามอันนะ นู่นอีกอันหนึ่งมั้ง อ๋อกูว่ากูไม่เข้าไปดีกว่า
ไปด้วย
ถอยดีว่า
ไปว่าเข้าไปข้างในดีกว่า รอดักยายแกดูดีกว่า ทำไมยายแกไล่ทำร้ายชาวบ้านอย่างนั้นทำไมไม่มา ทำเราอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะเผื่อเราอาจจะโดนลูกหลงแกก็ได้
เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้ก็ได้
ทางนี้ก็ไปได้ อะไร
เมื่อกี้เสียงอะไรในบ้านวะ
อะไรวะเพื่อน ใช่เหรอ ดังตบตุบตุบอะนะ
เออ เสียงเหมือนคน อยู่บนบ้านเหรอวะ
ไอ้สัตว์ไม่ใช่ผีเด็กนะพี่ นะพี่ๆครับ พี่ๆครับไม่ใช่เป็นผีเด็กนี่ไม่เอานะ ฮะ ไอตัวที่ไล่กัดคนไม่ใช่ยายปอบถ้าเป็นผีเด็กนี่ไม่ใช่นะฮะ ฝนแล้วฝนบรรยากาศคือได้มากครับพี่ๆครับ ร้อยวันพันปีฝนไม่เคยตกเลยนะแถวๆนี้นะ มาตกอะไรไม่รู้วันนี้นะครับพี่ๆครับ
ฝนก็เริ่มมาแล้วเนี่ย
ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยนะครับลมนี่คือพัดฟูมฟูม สุดยอดบรรยากาศครับผม เฮ้ย ใจไม่แข็งนี่คืออยู่ที่นี่ไม่ได้นะครับ ผมนะ คนเดียวเนี่ยก็มาได้นะครับแต่อาวุธเนี่ยคือต้องมีติดตัวกันบ้างนะครับพี่ๆครับ
เราจะเจอปอบไหม
ผมไม่รู้ไอ้เบสเมื่อกี้กูเจอคล้าย คนคนหนึ่ง วิ่งหายเข้าไปในป่า
ใครจะมาอยู่ที่มืดอย่างนี้วะ ในป่าในเขานี้
ก็ยายปอบที่เขาล่ำลือหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
แต่มันไวมากเลยนะรู้สึก
มัน ไม่มันไวกูไม่ว่าอะไรนะแต่ ที่มืดๆอย่างนี้มึงทำได้ยังไง เอางี้ดีกว่า
ไอเสียงไม้ไผ่แม่งยังหลอนเลย
ไม่ใช่อยู่ๆกระโดดงับคอเราทำไงอ่ะ พูดแล้วกูระแวงเองเลยวะ
ระแวงเลยมึง
ตัวอะไรเดินวะ ฮะ กูได้ยินตัวอะไรเดินวะฮะ ไอเบส เอาไอเบสนี่ไง
เฮ้ย ไปนู่นละมันไปนู่นละ
ใครมาแกล้งเราวะ
ใครอ่ะ
มันเหมือนคนเลยนะ แต่มันโดนเข้าสิงอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยมันวิ่งไวมากเลยนะเมื่อกี้
เหมือนมนุษย์แบบมนุษย์โดนเข้าสิงหรือเปล่าอ่ะ เราก็ไม่รู้
ลองตามไปดูดิ
มึงกล้าตามเหรอ อยู่ๆงับคอเราแม่งแย่เลยนะเพื่อน
โอ้เมื่อกี้มันวิ่งเข้าไปโคตรไวเลย
ประเด็นไฟฉายไม่มีมึงเข้าไปได้ยังไง ฮะ เป็นยอดมนุษย์หรือว่ายังไง ครับ ทุกคน โอ้โหฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยครับผม
โอ้ลมแรงมากเลยนะ
ลมกันโชกมาเลยอ่ะ
โอ้ลมแรงมากเลย
แล้วป่าที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นป่าใหญ่นะแต่ว่า มันมีแบบชาวบ้านมาทำไร่เนี่ยทำให้ป่าเนี่ยดูแบบ อันนี้ลงนะ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ เอาไงมึงจะเข้าไปไหนอีก เข้าไปรอยายปอบเหรอ ฮะ
ไม่รู้
รอแกเข้าบ้านหรือว่ายังไง
เอาไงติว
เขาไปรอในบ้านอีกปะล่ะ
ไปดิปะ
มันไวจริงนะมันไวจริงไรจริงยอมรับเลย
เมื่อกี้น่าจะถ่ายไม่ทันนะ
เราจะนั่งรอตรงนี้ใช่ไหม
นั่งรอกันก่อนดีกว่าอย่างนั้นอ่ะ โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยปิดไฟนั่งรอกันเงียบๆดีกว่าเผื่อยายแกเนี่ยอาจจะกลับมาบ้านนะ
เราเปิดครับ
มาเดี๋ยวเราปิดไฟนั่งรอกันดีกว่าอย่างนั้นนะ
เปิดไฟเดี๋ยวมันจะไม่มาให้เราเห็นนะ
เปิดไฟมันก็ต้องปิดไฟมันก็ต้องระวังด้วยนะเว้ย ไม่ใช่อยู่ๆงับคอเราไม่รู้ตัวนี่ทำไงอะ บรรยากาศความมืดเนี่ยคือน่ากลัวมากๆเลยนะทุกคนครับ
มืดมิดเลยนะมืดสนิทอะคือมองอะไรไม่เห็นเลยนะพี่
คือตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรแล้วเอ้ยไม่ได้ยินไม่เจอแสงอะไรแล้วนะครับเจอแต่ความมืดแล้วก็เสียงดัง รอบบริเวณบ้านนะครับ
อืม
บอกได้เลยนะครับว่า หลอนจริงไรจริงนะครับ
ใช่
ประเด็นถ้ามาคนเดียวเนี่ยใจต้องนิ่งมากเอาจริงๆเลย
มาคนเดียวนี่
ต้องปิดไฟอีกนานไหมอะ รอยายแก
ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ รู้สึกอะไรแล้วนะ
ก็
แต่ว่าเหมือน แต่ความรู้สึกเหมือนมีคน กำลังยืนมองเราอยู่เลยนะแดง
หืม ใช่เหรอ
อืม
เสียงอะไร เสียงอะไรไอเบสฟ้าผ่าเหรอเฮ้ย ไอเบส เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนละ
เฮ้ยไปไหนวะ
มึงหายไปไหนแล้ว ตามไปดิเบส ตามไปกู
ไม่น่าเหมือนคน
มึงจะตรงไหน
ไปไหนหรอวะ
เดี๋ยวแยกกันหาดีกว่าอย่างนั้นนะ มันไวว่ะ
เมื่อกี้เจอมันเข้ามาด้านนี้นะ โหลิ้นพันกันหมดเลยนะพี่ ไงเดี๋ยว
มันหายแล้วว่ะไอเบส เอาไงดี อะ
อะไร
อะไร ครับพี่ๆเพื่อนๆครับต้องขออภัยนะครับพื้นที่ผมเต็มเมื่อกี้เดี๋ยวมึงโดนอะไรวะ
กูเหมือนจะโดนยายปอบกัดว่ะ
เหรอ
เหมือนมันจะมาบีบคอกูอะ
อ๋อเหรอ
แล้วกูก็ล้มลงไปเลย
ฝนจะถล่มมาแล้วนะดูทรงเนี่ยเราต้องรีบเดินทางกลับกันก่อนนะ
เดี๋ยวเรากลับกันก่อนไหม
เพื่อ เราแม่งไม่ได้เตรียมของเตรียมเครื่องมานอนบ้านหลังนี้ถ้าเรานอนเนี่ยเราอาจจะโดนกัดคอแบบไม่รู้ตัวกันได้นะ
ใช่พี่
เนาะไอ้เตียวเอาไงกลับกันก่อนปะล่ะ
ไปเดี๋ยวเรากลับกันก่อนดีกว่า
เออไปยังไงก็กลับกันก่อนโอเค
นี่
เป็นไรมากนะครับ
เดี๋ยวผมกับเพื่อนเบสแล้วก็ติวนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะไปมึงรีบกลับดีกว่า
ขอ